ถึงหอแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคน ทำ vlog กลับหอ เพราะว่า ปิดเทอมไป3อาทิตย์แล้ว วันนี้ต้องกลับหอ จะตายจะพออย่างเรานะคะทุกคน มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ สภาพคือเพิ่งตื่นมาตอน7:30แล้วแบบ อยากนอนต่อเลยนอนต่อ ก็เลยตื่น10:30 feel อะไรวันนี้ ทุกคนวันนี้ตั้งใจจะไม่ได้ตื่นสายหรอกแต่ว่าแบบเมื่อคืนติดนิยายเก๋ ก็เลยนอนตี 3ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเทอมก็ค่อยปรับตัวเนาะ ตื่นเช้าวิธีของดาราสาวอย่างเราคือต้องกินน้ำนะคะทุกคนเราก็จะหาที่ตั้งก่อนเราก็จะมากินน้ำ โน้ตชุดนักเรียน รู้สึก happy เวลาที่แบบวันไหนที่รู้สึกว่าได้ขับถ่ายรู้สึกว่า ได้เอา อะไรอะสิ่งที่ตกค้างอยู่ในร่างกายออกอะไรเงี้ย ทุกคนก็อย่าลืม ขับถ่ายเป็นเวลานะเพราะว่าอันนี้มันดีต่อสุขภาพมากแล้วมันแบบทำให้แบบ สุขภาพผิวอะไรมันดู fresh มันดูแบบไม่โทรมอะทุกคนนั่นแหละ feel ซึ่งของเหล่านี้คือของที่เราจะเอากลับหอกันเด้อก็มีชุดนักเรียนมีกระเป๋าลากเนาะก็เป็น feel แบบแอร์สาวท่านหนึ่งอันนี้ก็มีตะกร้าใส่ผ้าที่ซักมีผ้าปูที่นอน feel แล้วก็มี พวกที่เป็นของที่ต้องเอาไปซักผ้าอะไรเงี้ยพวกของใช้ปลั๊กไฟ something like that นั่นแหละแล้วก็ อันนี้ก็เป็นของใช้ส่วนตัวนี้ก็มีโดราเอมอน มีได้มาตอนจับฉลากตอนป.6 อันนี้ก็ได้มาตอนม.4 หมอนข้างอันนี้ก็ถุงผ้าไว้ส่งผ้าซักเนาะอันนี้ก็น้องออนนิวที่ดิฉัน คีบตุ๊กตาได้ จากห้างแห่งหนึ่งในโคราชซึ่งก็คนเก่งอ่ะก็คนเก่งก็เลยคีบได้ค่ะ <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็จะมีของจุกจิกอย่างเช่นเครื่องสำอาง skincare ก็เดี๋ยวก็จะเอากลับไปด้วยพวกอุปกรณ์การเรียนอยู่ในห้องเดี๋ยวค่อยเก็บวันนี้นั่นแหละก็ประมาณนี้ทุกคน เช้าเช้าอย่างนี้จะพาทุกคนไปหาเด็กๆว่าจะล้มเกือบหน่วย ก็ feel นะคะทุกคน ดาราสาวไม่ตายกล้องนะนี่จ้องเลย นี่ นะเขามีแววดาราตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ เลิศชีก็นอนชีก็ไม่ไปไหนเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวพ่อแม่จะเข้ามาซื้อข้าวมาให้ก็ ยังไม่มีใครมาค่ะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำสระผมเพราะวันนี้จะสระผม นี่ทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้ว คือตอนเช้าแม่ซื้อข้าวมาให้แล้วแม่บอกแม่จะเข้ามาตอน เที่ยงครึ่งคือตอนนี้ประมาณ 11:40 แล้วคือแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จทุกคนมัน ทำไมอะไรมันก็กระชั้นชิดไปหมดเลย คือแบบวันนี้เป็นวันทอดกฐินมั้ง ก็เลยแบบที่บ้านเลยไม่มีใครอยู่ นอกจากตัวของดิฉันเอง แล้วแบบถ้าโจรขึ้นบ้านล่ะ Oh my god น่ากลัวนะ <laughs> ช่วงนี้เหมือนฝนจะตกเลย ฟ้าครึมๆ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ยังไงอะ เข้าสู่หน้าหนาวเนาะ วันเนี้ยกลับโรงเรียนไปก็ต้องขี้เกียจตื่นแน่เลย เพราะว่าหน้าหนาวอีก แล้วเขายิ่งลงบังคับลงหอ 7:20 แล้วคือฉันขี้เกียจตื่นมาก ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแบบไปจัดฟันแล้วคือคนไหนที่ได้ใส่โอริงอ่ะจะได้โอริงมา ซึ่งฉันได้มาเยอะมาก ตอนนี้ได้มา2ซองแล้ว ซึ่งใช้ซองแรกยังไม่หมดเลย เราไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำเพราะว่าลืมใส่ ก็ได้มาเพิ่มอีกแล้ว คือใช้ยังไงให้หมด <laughs> แอบเปลืองทรัพยากรไหม นิดนึงเนาะ ชีวิตฉันเหลืออะไรบ้างก็เลยก็จะหมดแล้ว นะคะ 2ข้อนิ้วได้ไหม ไม่น่าเป็นไปได้ ค่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวว่าจะซื้อแบบขวดใหญ่อยู่ แต่ช่วงนี้ช็อต ก็เลยว่าซองไปก่อนแล้วกันนะลูก ซึ่งต่อไปเดี๋ยวว่าจะแต่งหน้าแล้วก็จะเก็บของที่เหลือให้หมดนะก็ปึ๊บ นี่โต๊ะตรงนี้คือว่างเลยตอนแรกคือมาแบบตรงนี้ของเยอะมาก แล้วตรงนี้ก็แบบก็ไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กไปเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับมาเอาช่วงเทศกาลเพราะว่ามีเทศกาลเร็วๆนี้นะทุกคนถ้าอยากดู vlog ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ตอนนี้เที่ยง 45แล้วพี่แม่ยังไม่มาเลย ก็แสดงว่าถ้าแม่ late ได้เราก็ late ได้นะ feel ก็คือข้ออ้าง โอ้ my god ทุกคน ตอนนี้คือโคตรรีบอะนี่ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จแล้วนี่ก็คือลุกไปโรงเรียนของเรานะฮะ น่ารักไหม
เออวันพฤหัสแล้วซีจะเอาอะไรอีกไหมวันเสาร์ซีจะได้สบายสบายไม่ต้องอะไร
ไปซื้อของกันสั่นทุกคนตอนนี้เรามาแวะปั๊มนะซึ่ง ก็คือแวะเซเว่นที่ชุมพวง ถึงบุรีรัมย์แล้ว มาสตึกก็ต้องแวะพันไทยนะฮะ ซึ่งเป็นร้านประจำคือชอบกินมาก ตอนนี้สั่งมัทฉะลาเต้ซึ่งมาดูว่าจะอร่อยไหมวันนี้ได้ double shot ด้วยแบบเก๋ๆเติมมัทฉะก่อนที่จะเข้าหอฟิล
เพิ่มพันธมิตรเยอะเยอะมาก
250กำลังดีทุกคนตอนนี้ไม่หวานมากอร่อย
ถึงหอแล้วนะคะทุกคน
เธอฉันอยู่โรงเรียนนี้มา3 ปีแล้ว ไม่มีครั้งไหนที่กลับมาโรงเรียนแล้วไม่คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านอีกแล้ว คือแบบมันคิดถึงห้องนอน อยากนอนอ่านฟิกในห้องแบบ คิดถึงห้องน้ำคิดถึงคุณย่า คิดถึงอาหารที่บ้าน คิดถึงน้องหมาน้องแมว ใครเปิดเทอมแล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อย